สวัสดีครับ เจอกันยามเช้าครับ คลิปนี้นะครับที่ หน้าไซต์งานบ้านพักอาศัย1ชั้นนะครับตอนนี้เรากำลังทำโครงหลังคานะครับ ผมมา ราดน้ำนะครับ เพื่อบ่มคอนกรีตนะครับ เพื่อที่ให้คอนกรีตของเราพัฒนากำลังนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่าคอนกรีตของเราจะพัฒนากำลังได้อยู่ที่ 7 วัน 14 วัน 28 วันนะครับ เขาจะพัฒนากำลังไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพื้นคานเสานะครับ เดี๋ยวมารับชมบรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนนี้ทีมงานโครงหลังคาก็ทำงานได้ประมาณสัก 60% แล้วนะครับ เหลือวางแปนะครับ ผมก็เอาน้ำมาราดนะครับ น้ำมาราดพื้นไว้นะครับ แต่ว่า ของเรานะครับสำหรับงานเราเราก็ บ่มคอนกรีตด้วยน้ำยาอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องให้ น้ำนะครับ ให้น้ำเขาตลอดนะครับ เลี้ยงเขาตลอดไม่อยากให้เขาแห้งเท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ คอนกรีตของเราสูญเสียน้ำมากจนเกินไปนะครับเดี๋ยวจะทำให้คอนกรีตเราแตกร้าวมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งในตัวคอนกรีตของเรามันก็แตกร้าวอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่แตกก็ไม่ใช่คอนกรีตนะครับ ตอนนี้โครงหลังคาก็ ทำไปได้ 60 แล้วเนาะ ก็เหลือวางแปนะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นหล่อในที่นะครับ ถ้าเราบ่มคอนกรีตอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทั้งในห้วงเวลา 7 วัน 14 วัน แล้วก็ 28 วันนะครับ ก็จะทำให้คอนกรีตของเรานั้นพัฒนา กำลังอัดได้มากขึ้นนะครับ มันกำลังการพัฒนาของมันนะครับ ก็อย่าให้มีอะไรกระทบกระเทือนแบบกระแทกมากมากจนเกินไปนะครับ แต่ว่า ถ้าคนสัญจรอะไรก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้ารถมาเหยียบอะไรก็ไม่เหมาะสมนะครับ เพราะเขาก็กำลังจะพัฒนากำลังอัดของเขาอยู่นะครับ นี่ก็เป็นหลักวิชาการในงานคอนกรีตเทคโนโลยีนะครับ ก็ ถือว่าเป็นความรู้เสริมแล้วกันนะครับสำหรับงานบ่มคอนกรีตนะครับ ที่ผมให้ความรู้นะครับ ก็ได้ศึกษาจากท่านอาจารย์แล้วก็ผู้รู้นะครับ แล้วก็ตอนที่เรียนก็ศึกษาในห้องแลบนะครับเพราะการบ่มคอนกรีตนี้สำคัญนะครับ ถ้าเป็น มวลใหญ่ๆยิ่งมีปริมาตรใหญ่ๆยิ่ง พื้นที่หนามากกว่า 10 เซนเรายิ่งต้องการบ่มคอนกรีตให้ดีเลยนะครับ หรือจะเป็นการหมาน้ำนะครับ คอนกรีตในการบ่มมีอยู่ 3 อย่างนะครับ 1หมาน้ำหรือว่าราดน้ำนะครับ2ขังน้ำนะครับ ขังน้ำในบริเวณ นะครับ3ก็เอากระสอบคลุมนะครับ กระสอบคลุมเสริมด้วย ฉีดพ่นด้วยสารเคมีหรือน้ำยาบ่มคอนกรีตนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็บ่มไปเลยนะครับ ทั้งคานพื้นเสานะครับ นี่คือหลักการในการบ่มคอนกรีตนะครับ ก็ฝากความรู้ไว้นะครับ ทำไมจึงมีการบ่มคอนกรีตเนาะ ก็ขอฝาก ผลงานที่มันเราไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงหลังคาแล้วครับ ชีบีมาทักทายกันตอนเช้าครับ ทักทายตอนเช้าครับทั้งหน้าไซต์งานโครงหลังคานะครับแล้วก็งานพื้นนะครับงานเสาผมก็ ฉีดพ่นน้ำยาแล้วนะครับแล้วก็บ่มด้วยน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้พลาสติกคลุมเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาสูญเสียน้ำนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มกำลังให้เขาพัฒนากำลังอัดของเขานะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทักทายยามเช้าครับเจอกันที่ไหนครับสวัสดีครับ